โอ้ มาอีกแล้วพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว สิ่งที่ชาวไร่ชาวนาต้องการครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ ลมมาก่อนเลย ตอนนี้กำลังมาพี่น้องเอ๋ย ลมเย็นวีวีครับพี่น้อง มันมาอีกแล้ว บ้านจารย์หลอยครับพี่น้องครับ ฝนดีครับ ปีนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย อ่ะ ดินบ่แห้งเลยพี่น้องปีนี้ นั่งอยู่ใต้ล่างเฮือนผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ค่ำๆ นี่ครับ นั่น ปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ลมมาก่อนพี่น้องเอ๋ย ฝนมาแล้วครับ โอ้ เป็นตาตกแฮงอยู่พี่น้องครับ เบิ่งสังเกต ครับพี่น้องครับ เป็นตาตกแฮงอยู่พี่น้อง สังเกตเบิ่งแล้วครับ เป็นตามาแฮงอยู่นะครับ พอลมมาก่อนอีกจังซี่ สังกะสีกำลังดังปอกแป๊กปอกแป๊กครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ยามมื้อแลงครับ สบายดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นบักแงวส่งให้พี่น้องแฟนคลับ FC แล้วมื้อนี้ครับ ตกแลงมาฝนมาอีกแล้วพี่น้อง มื้ออื่นจั่งสิได้ไปขึ้นในไม้ครับพี่น้อง บักแงวนะครับ เดี๋ยวจังไหนกับทักทายกันเข้ามาเด้อ สำหรับแฟนคลับ FC ที่อยากได้บักแงวเพิ่มเติมนะครับ มื้อนี้ก็มีทักทายเข้ามาสองเจ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละนะครับ พี่น้องสิไปหาลุยต้นบักแงวอีกนะครับ ช่วงนี้เอาบักแงวอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ โควิดบ่ได้ไปไส เวียกการงานบ่เฮ็ด หาแต่บักแงวให้พี่น้องนี่ละนะครับผม อ่ะ จวดจวดไปพี่น้องนะครับ โอ้นะ โอ้ ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย ป้ารอเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเฮือน ฝนครึ้มมาแล้วพี่น้องพุ้นนะ เออ แหล่ก่อยต่อยครับ ตกมาแล้วครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วพี่น้อง ฝนดีปีนี้พี่น้อง ฝนดี ฝนดี สุดยอดเลยฝนปีนี้ เอาละครับพี่น้อง มาแล้วครับบัดนี้ ลมมาอีกแล้ว วือวาวือวาแล้ว น่าจะเป็นพายุเข้าอีกแล้ววันนี้นะครับ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง โอ้นะ เออ ตกแล้ว ตกแล้ว โป๊ะเป๊ะ โป๊ะเป๊ะแล้วพี่น้อง บ้านหลังน้อยๆ ของจารย์หลอย ฝนมาอีกแล้ว ปีนี้ฝนดีแต่หัวปีพี่น้องเอ้ย ใครอยู่บ่มีฟ้าเหลื่อม บ่มีฟ้าฮ้องพี่น้องครับ ได้การอยู่ ตกซื่อๆ ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมีลมพี่น้อง ลมแฮงๆ ครับเนี่ย ต้นไม้จารย์หลอยเอียนอ่านเบิดแล้ว มันมาอีกแล้ว พายุลม ติดตามมาด้วยพายุฝน ปกเป๊กปกเป๊กเลยพี่น้อง ถ้าทีมงานวันนี้ได้ไก่มา ว่าสิมานึ่งไก่กันนะครับ มาสิมาหนึ่งไก่กินข้าวกันนะครับมื้อนี้ แต่ว่าฝนมาแล้วพี่น้อง ทีมงานออกไฮ่ออกสวนออกนา โอ้ โอ้บังนี่ยังจังพี่น้องลม โอ้ ยืนจนสิบ่อยู่ โอ้ ปืด เบิ่งต้นไม้เฮือนจัดร้อยพี่น้องบักม่วงสุกหล่นครับพี่น้อง บักม่วงหล่นบักม่วงหล่นไปเก็บบักม่วง เก็บบักม่วงเก็บบักม่วง ม่วงหล่นบักม่วงหล่น ใส่ล่ะ ปกปักปกปักเลยว่างั้นพี่น้องเอ้ย บักม่วงยัดโบกหล่นแล้วพี่น้องมันสุก ได้ยินเสียงนี่ โอ้ยมะม่วงสุก หอมหอมพี่น้องหอม ม่วงสุกหล่นปุกปักปุกปักเลยว่างั้น นี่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 เอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ มะม่วงยัดโบก โอ้ยหน่วยนี่เน่าบ่เอาเอาสองหน่วย ลมมันแห้งซะแล้วพี่น้องเอ้ย ลมฝนมาหาเก็บบักม่วงยัดโบก ใช่ล่ะคือจังเสียงปุกปักปุกปักอยู่นี่ว่างั้น หล่นสองหน่วยนี่ติพ่อ เด็กน้อยมาเก็บกินเบิดและบ่ แต่ลมหัวตะมาพี่น้องครับ นี่ครับต้นมะม่วงครับเนี่ย โอ้ ตัวนี้พอท่านสุกครับ แต่ใดตัวใดมันสุกลมพัดมันก็สิหล่นเลยนะครับพี่น้อง นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้องครับ ม่วงยัดโบกได้สามหน่วยแล้วพี่น้อง นี่ มะม่วงยัดโบกสุกหล่นสามลูกเลย ลมแรง มาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว โอ้ยเบิ่งกกเผาพี่น้องครับ ฝนมามากว่ายามมื้อแลงครับพี่น้อง อ่ะ ลัดมาทางสวนจานร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ครับบักม่วงต้นปลูกไว้พี่น้องครับเป็นหมาก บักม่วงพุ่ม บักม่วงแก้วบักม่วงพุ่มบอกเขาเจ้าเอิ้น เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ยอ่อนต้นเตี้ยนอยู่นี่ ถ้ากินสุกครับเก็บไว้กินสุกสี่ต้นโอ้สี่หน่วยต้นนี่ โอ้ ลมจะได้ไม่แห้งแท้ อันนี้น้ำดอกไม้ครับนี่ น้ำดอกไม้ตัวนี้ โอ้สังกะสีไปแล้ว เปิงเครื่องเปิงเครื่องแล้ว โอ้หน่วยนี่ใหญ่พี่น้องครับนี่ น้ำดอกไม้เหมือนกัน อ้วนต้นอ้วนต้นอยู่นี่ครับบักม่วงสมน้ำดอกไม้ สุกมาจังหวาน โอ้ต้นผักเมฆข่อย บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้องครับโอ้ มาแห้งสบายนี่ เฮ้ย โอ้ ไปเบิดแล้วกะละมงกะละมังข่อย เอ้า โอ้ย ลมจะได้มาแฮงแต่พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นเข้าตาเบิดแล้ว สิตกก็ตกดีๆ เถาะพ่อเอ้ย อย่าสะลมเถาะ พุ้นน่ะ ไปเบิดแล้ว ปิวเบิดแล้วพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรข่อยตกเบิดเลยตัวนี้ เดี๋ยวเอาบักม่วงไว้ก่อน ได้สามหน่วยพี่น้อง ไปเก็บบักม่วงมาหั่น ส้มผักเสี้ยน เอาไว้กินกับแกล้ม กับแกล้ม ส้มผักเสี้ยนสองถุง เนี่ยครับพี่น้อง มะม่วงยัดโบก ได้สามลูก เดี๋ยวจักหน่อยจะไปเก็บใหม่นะครับ ลมแฮงแล้ว ฝนตกมาแล้ว โอ้ย เสื้อผ้าหน้าแพรข่อยเหี่ยเบิดล่ะ โอ้ย ลมพัดทั้งเฮือนหมดละ เฮือนหลังน้อย อยู่คนเดียวด้วยวันนี้ ทีมงานไม่มีใครมา <laughs> ลมก็มาอย่างแรง มันบ่มีต้นไม้บังพี่น้องครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไฮ่มัน ลมก็ต้านมาทางพี้เลยครับพี่น้อง เข้าเฮือนจารย์หลอยเต็มๆ เลยนะครับ ฝนตกกะสาดเข้าเลยล่ะครับบาดนี้ โอ้ย เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ฝนตกแล้วเด็กๆ วิ่งวิ่งวิ่ง หาเก็บบักม่วงแล้ว เด็กน้อยเก็บบักม่วงแล้ว แล่นแล่นแล่น ไผทันกะทันบาดเนี่ย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ลมโตดมาแต่ท่าโขงพุ้นครับพี่น้องครับ มาจากท่าน้ำโขง พัดเข้าเฮือนจารย์หลอยบาดเดียว เพิบเพิบเพิบ เด็กน้อยแล่นหาเก็บบักม่วงสนั่น คิดพ้อบรรยากาศแต่ยังน้อย บรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้บักม่วงใหญ่ครับต้นนี้ครับพี่น้อง ห่อไว้ครับ ถ้ากินสุก นี่ครับ ม่วงหน่วยบักใหญ่แล้วครับนี่ ห่อไว้ถ้ากินสุก มีสองหน่วยนะครับ นี่ก็ห่อไว้อีกหน่วยหนึ่ง อ้นต้นอ้นต้นเลย เนี่ย ลมเซาแล้วบาดนี้ ฝนละสิมาบาดนี้พี่น้องครับ เบิ่งเมฆขี้เมฆก้อนนี่ ลมเริ่มสิมายออกแล้วครับ ลมมายออกแล้ว นี่ก็สิเป็นฝนซะตัวบาดนี้ มาอีกแล้ว แขกไม่ได้รับเชิญเพิ่นว่า อ่ะ ถ้าเฮ็ดเมนูนึ่งไก่บาดนี้พี่น้องครับ กินข้าวแลงกันกับทีมงาน ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านกำลังมาจากไร่จากนานะครับ จะมาตุ้มโฮมกันอยู่เฮือนจารย์หลอยนี่ละพี่น้องครับ มาแก้บักสะจวดแก้เมื่อยกันอยู่นี่ กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อน ยามมื้อเช้าก็ลุยต่อนะครับ แต่มื้อนี้ก็ฝนมาแล้วนะครับ มื้ออื่นสิได้ไปหาขึ้นบักแงวอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับ สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากได้บักแงวครับ เบอร์โทร ของจารย์หลอยลงคลิปไว้หลายๆคลิปนะครับพี่น้อง เข้าซอกเบิ่งนะครับผม แล้วก็คันผู้ใดทักมาทางเฟซก็ได้พี่น้องครับ เฟซหลอยวันแมนโชว์ หรือว่าสิเป็นเพจก็ได้นะครับ หรือว่าสิเป็นทางไลน์ก็ได้นะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับผม เบอร์โทรจารย์หลอยก็ลงไว้นะครับ คลิปบักแงวนะครับ สองสามคลิป มื้ออื่นสิถ่ายคลิปลงอีกครับ สำหรับบักแงว ไปเสียเอาต้นไม้ครับพี่น้อง มื้ออื่นสิพาไปเอาต้นไม้นะครับพี่น้อง บรรยากาศฝนพรำพรำ บาดนี้ ลมเบิดแล้วก็สิฝนสั่นตัวบาดนี้ โอ้ย สาดข่อยตกเอายอเลยพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ละ เอาขึ้นกระปิวคือเก่า ชีวิตชายโสดก็อย่างนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนก็อยู่ผู้เดียว เฮือนใหญ่ก็เฒ่าแม่อยู่กับน้องกับหลานนะครับ เฮือนอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่เป็นบ่าวพุ้นละ ซุมื้อนี้ก็เฒ่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนเจ้าของ แต่ว่าหังบ่มีเมีย อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ มีแต่ทีมงานล่ะพี่น้อง มาเล่นนำแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ดี <laughs> อ่ะ โอเคครับ ค่ำนี้แลงนี้ ค่ำนี้แลงนี้ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศฝนมาอีกแล้วครับพี่น้อง บ้านจารย์หลอยฝนดีปีนี้นะครับผม ตกยามมื้อแลงมาอีกแล้วนะครับผม อ่ะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ เก็บมาฝากพี่ต้อนน้องสำหรับบรรยากาศช่วงลมฝนมานะครับ ไปเก็บบักม่วงน้อยนำกันนะครับ บักม่วงยัดโบก ฝนตกเก็บบักม่วงยัดโบก ว่าซั่นเพิ่นว่า สมัยตะกี้นะครับ ม่วนหลาย ซุมื้อก็คือเก่าพี่น้องครับ เอ้า สำบายดีอยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงคือเก่าพี่น้องครับ สวัสดีครับผม มื้ออื่นลุยบักแงวนำกันครับพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปมื้ออื่นนะครับ ไปเอาบักแงวอยู่ไสต้นใดนะครับ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ ถ้าโทรสั่งได้เลยนะครับพี่น้องครับ จวดจวด